เดี๋ยวเราจะแวะ 7-Eleven แล้วซื้อมาม่าถ้วยร้อนที่มีทั้งหมดในเซเว่น
มาแล้วโอ้โห รอบนี้ทำไมน้องเอามาเยอะจังอ่ะ ช่วยได้ครับ มีคนซื้อมาเป็นคอนโดเลยครับ
ว้าวอุ้ยหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ ต้องเปิดดูกันไหมนะ พุ่งใส่หน้าเปล่า หนึ่ง มาแล้วมาอีกรอบนึงนะครับสำหรับ คลิปนี้เรากำลังไปไหนนะ
เรากำลังไปพิษณุโลก
ก็ไปทำงานกันนิดหน่อยนะครับแต่ล่าสุดเราเห็นคนเขากำลังฮิตกินไอ้มาม่าหม้อร้อนอ่ะมาม่าถ้วยร้อนอ่ะที่
อืมคือที่แบบว่ามันร้อนได้เองเงี้ยเหรอ
แค่เติมน้ำลงไปแล้วมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดไอเดียว่าเนี่ยระหว่างเราขับรถจากจังหวัดน่านไปพิษณุโลกอ่ะเดี๋ยวเราจะแวะ 7-Eleven แล้วซื้อมาม่าถ้วยร้อนที่มีทั้งหมดในเซเว่นอ่ะ
คือแบบ
มาลองกินและมารีวิวให้ดู
เอาทุกรสชาติเลยเหรอ
เอางี้เราจะแวะเซเว่นละ1ถ้วยหรือ1รสชาติอย่างนี้ดีกว่าไปหาซื้อที่มันไม่ซ้ำกัน
ได้ ได้เลย
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเซเว่นแต่ละเซเว่นเนี่ยมันขายของเหมือนกันไหม
อืม
มาม่าถ้วยร้อนแต่ละรสชาติราคาเท่าไหร่อร่อยหรือเปล่า
อืม
มันคุ้มค่ากับการที่ควรจะกินหรือเปล่าเจอเซเว่นแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อมาลองกินกันดูกินในรถเลย
เออ
ไป
บาย
แล้วรอเจอเซเว่นก่อนกันนะครับ อันนี้เราอยู่จังหวัดแพร่เซเว่นแรกนะหลังจากที่เราออกมาจาก ตัวเมืองน่านนะครับ
ครับ
เซเว่นร้องกวางเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเซเว่นร้องกวางเนี่ยมีมาม่า
อืม
ถ้วยร้อนยี่ห้ออะไรรสชาติอะไรเดี๋ยวเราไปซื้อกันถ้วยแรกครับแล้วมากินกันบนตรงนี้เลย
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะกินกันทั้ง3คนนี่แหละเราจะได้แบบว่าเวลาเผื่อมีคนแบบว่าเฮ้ยจะด่าเราเงี้ยจะได้ด่าไอ้อ้อมได้ด้วย
เอาลอตเตอรี่ไหมจ้า อยู่หน้าเซเว่นพอดี ถ้ามีแผงนี่คือแบบว่าขายได้เลยล่ะ
บูลลี่เก่งไม่อยากกินรสชาติไหน
ชอบกินเผ็ดเผ็ดไม่อยากกินแบบจืด
ไม่ได้จ้ะเราต้องรีวิวทั้งหมด ยี่ห้ออะไรเราต้อง
ๆมาแล้วจ้าคนขายลอตเตอรี่ นี่มี 376ไหมเนาะ
มี ไม่ได้ขายลอตเตอรี่
เอ๊ะ
มีหลายยี่ห้อมากเลยเนาะหรือว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันวะเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ดูมันมีหลายรสมากเลยอ่ะมีประมาณ4รส มีรสหม่าล่ารสก๋วยเตี๋ยวเรืออีกอันนึงอะไรวะไอ้น้ำดำแบบชาบูอ่ะแล้วก็นี่เลยแจ่วฮ้อนรสแรกที่เราจะมาลองก็คือแจ่วฮ้อนเกิดความสงสัยนะว่าเซเว่นต่อไปเราอาจจะมีอยู่4รสนี้แหละอันนี้เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกินกันดีกว่า
อืม ได้เลย
โอเค
Let's go
ไป
ครับ
นี่เลยนะครับทำไมเราไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรวะ Hot Cup หรอ ยี่ห้อคือ Hot Cup หรอ Instant Noodle รสแจ่วฮ้อนแซ่บ ถือว่าถูกนะแบบเนี้ย35 บาทไม่แพงนะพี่ติ๊กเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย เฮ้ยเราว่าไม่แพงนะครับเขาก็จะมีวิธีนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเปิดออกมาแบบนี้ก็จะมีอะไรบ้างดูอันนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุงเนาะจริงๆอะถ้าเป็นเรานะเราว่าควรมีแบบอธิบายไปเลยนะว่าอันนี้คืออะไรเนาะมันน่าจะเข้าใจง่ายดีอ่ะ แล้วมาดูข้างในกันนี่ไงอันนี้จะเป็นถุงทำความร้อนห้ามกินนะห้ามกินนะตัวนี้เก๋มากเลยเนาะโอ้ นี่อะไรอ่ะเนื้อไก่ ไม่ใช่ละข่ากับใบมะกรูดก็อะไรเราก็นึกว่ามีเนื้อสัตว์ให้ด้วยนะครับแล้วก็
ขิงค่ะ
เนื้อสัตว์น่าจะอยู่ในซองนี้
ฉีกอันนี้ใส่ลงไปเลย มีป่ะก็ไม่รู้นะนี่จะเป็นผงอ๋อขนาดเท่ากับมาม่า1ห่อเนาะเอาจริงรู้สึกว่า35 บาทเริ่มแพงแล้ว <laughs> มาเราจะมาเติมน้ำกันนะทุกคนต้องเติมน้ำแยกเป็น2ส่วนใช่ไหมที่ว่าเราต้องเติมบนนี้ก่อนเนาะ
นี่ไงเขามีวิธีให้นะเรา
ไม่อ่านจ้าพอแล้วเนาะน้ำเนี่ยจะเติมน้ำลงไปในระดับไหนพอไหมคิดว่าพอแล้วล่ะแล้วเราก็เอาลงไปเลยเอาฝา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าวเกือบปิดไม่ทันเมื่อกี้เหมือนเราจะใส่น้ำเยอะเกินไปอะแล้วมันแบบมันเดือดอะมันเดือดออกมา ลองเปิดดูกันไหมนะ พุ่งใส่หน้าเปล่า หนึ่งไอออฟหลบแล้วสอง
เปิดมาสิอยากเห็น
ทำไมมันเราใส่น้ำเยอะเกินไปหรอ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าน้ำข้างล่างเมื่อกี้มันดันขึ้นมาข้างบนเราว่าถ้วยนี้กินไม่ได้แล้วแน่เลยอะ
ผลเกิดจากการไม่
ไม่อ่าน
นี่ไงเขามีวิธีให้นะเรา
ไม่อ่านไม่อ่านจ้าไม่กล้ากินแล้วอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน
ฉันว่ากลิ่นสารเคมีเมื่อกี้ที่เราได้กลิ่นอ่ะมันพุ่งขึ้นมาบนนี้ละ
ในนี้แล้วเฮ้อ เอาโอเคไม่เป็นไรงั้นถ้วยนี้เราคงต้องทิ้งเดี๋ยวเราไป
เซเว่นอีเลฟ
ดูเซเว่นในปตท.นี้เลยโอเคอันนี้เราทิ้งอย่าเสี่ยงอันตราย
อ่ะทุกคน หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่นางไม่ได้อ่านเราก็จะแก้ไขกันใหม่อีกหนึ่งรอบนี่ นางกลับมาพอดี เดี๋ยวรอบนี้ถ้วยที่สอง
อ่ะบอกวิธีหรือยัง
รอบนี้รอบที่สองเราก็เดี๋ยวขออ่านก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะงั้น เองอ่านแต่ข้าจะแกะ
อ่ะขั้นตอนแรกแยกถ้วยด้านในออกโอเคเปิดออกมาเราก็จะเห็นว่ามันมีสองถ้วยก็รอบนี้ไม่ทำตามนะก็คือ
เห็นไหมล่ะมันเป็นผลของการที่ไม่อ่าน
เรา
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ข้อที่ 2ฉีกถุงฟอยล์ความร้อน
แยกออก อ่ะ
อ่ะ
มันขอบ
เดี๋ยวฉีก
ข้อ3 แกะซองฟอยล์
โอ้ยใส่แค่นี้
ใช่
เพื่อนำถุงความร้อนออกมาแล้ววางลงในถ้วย
อ่ะเรียบร้อย
และเติมน้ำแค่ขอบถ้วย
เต็มเลย เมื่อกี้ <laughs>
ด้านล่าง
มาดู คือเมื่อกี้เราเติมขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยจริงๆมันเติมแค่นี้
มันจะมีเอามือออกนะมันจะมีขอบถ้วยเห็นไหม
เออ นี่เติมแค่นี้
มันจะมีสันถ้วยอยู่ตรงนี้
เนี่ยมันเติมแค่นี้
เมื่อกี้เราเทมาถึงนี่
เออว่าแล้วทำไมน้ำมันพุ่งเข้ามา
อ๋อไม่เห็นอะ มองไม่เห็น
เติมน้ำก่อนเลยนะ 1 2 3
ถ้วยด้านล่างพอ
อืม
เสร็จแล้วก็วางแกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงและเติมน้ำเปล่าแล้ว
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
โอ้ my god โอ้ my god มาก็มาขับเอาทำได้
อ๋อมาประมาณนี้
ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเสร็จแล้วก็ปิดฝารอ 5-10 นาที
โอเค
แค่นั้นเป็นอันเสร็จพิธี
ไปปิดฝานะ รอบนี้น่าจะได้กินนะเมื่อกี้คือน้ำท่วมเลยถ้ากินไปนี่คือได้เข้าโรงพยาบาลแน่เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่เขา เสร็จพร้อมรับประทานกันครับ
นี่เหมือนเธอมาออกแคมป์เหมือนกันนะ
เหรอ
เหมือนเธอแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ในรถอะเหมือนคนไม่มีบ้านอยู่
<laughs> ง่ายๆคอนเทนต์
เออ
เราจะใช้ชีวิตในรถ
ใช้ชีวิตอยู่ในรถอะ
24 ชั่วโมงเฮ้ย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 ตื่นเต้นว่ะ แต่รอบนี้ไม่มีกลิ่นสารเคมีเนาะ
รอบนี้ไม่มีกลิ่นสารเคมี
เออ
มีแต่กลิ่นหอม เอาเคยกินไหมเคยลอง
ไม่เคย เคยแต่เคยเห็นแต่ไม่เคยกินทำไมมันร้อนขนาดนี้อ่ะอย่างว่าห้อนที่อี้หรอ
<laughs> มันแบบว่ามันเดือดนานมากเลยเนาะเราลองเปิดดูไหมมันน่าจะแบบว่า3 นาที4 นาทีแล้วนะตอนนี้กี่นาทีแล้ว
อ๋อเปิดได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วนะ
อืม
ทุกคนพร้อมนะ
ขอซาวอะไร
ทำนาดาดามทำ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 น้ำกระเด็นใส่หน้ากูสุด
ไม่แตกแล้วหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนนะเมื่อกี้คือร้อนเลยไอร้อนใส่มือเราเลยเมื่อกี้แจ่วฮ้อนมันคือแจ่วฮ้อนว้าว สมกับชื่อถ้วยร้อนเอาจริงๆว่าเราชอบกินมาม่าที่มันแบบว่าเกือบจะสุกเกือบไม่สุกแบบเนี้ยมันจะมีความกรุบกรุบกรึบกรึบ
คือแบบเส้นดิบครึ่งหนึ่งสุกครึ่งหนึ่งเนี่ยหรอ
เออเออเออเฮ้ยร้อนอ่ะต้องมีวิธีทำยังไงให้มันหยุดร้อนได้บ้างวะ
ยกออก
อ่ะยกดิ
มันก็
<laughs> ยกดิ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำมันก่อนนะยี่ห้อนี้และรสชาตินี้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ
ทุกอย่างดูแบบว่าฟิกไปหมดอะ
อ๋อลืมรีวิวรสชาติเฮ้ย
อ่ะรีวิว
ก็เหมือนมาม่านะก็เหมือนมาม่าธรรมดาแต่ก็จะมีความเผ็ดๆอ่ะอ้อมเฮ้ยเดี๋ยวหก
อ้าร้อน
ก็กินได้อร่อยดีมันเหมาะสำหรับแบบเราเดินทางไกลๆแล้วแบบว่า
เพราะว่ามันเหมาะกับคนที่ไปออกแคมป์เหมือนกันนะ
เหมาะแล้วแบบว่าพกเนื้อสัตว์ไปด้วยพกลูกชิ้นสักแพ็คหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดีนะ อืมรสชาตินี้ก็มันกลางๆอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถ้าเราเติมเนื้อสัตว์ไปอีกอะรสชาติมันจะไม่จางเหรอวะ
จะจืดเหรอ
เออกลัว เหมือนเราใส่ไข่
เออเฮ้ยเดี๋ยว รอบหน้าเราใส่ไข่ไหมไข่ในเซเว่นมาใส่เลย
อืม
ไม่มีใครคุยกับกูเลย
อร่อย
อืม
อร่อยอะ กินได้เลย
ได้อยู่นะ รสชาติก็เหมือนกินมาม่าแหละแต่มันร้อนแบบก็เหมือนกินหม้อไฟอะไรเงี้ย
อืม
เราอยากเดี๋ยวเซเว่นหน้าเราจะลองเติมไข่ลงไป แล้วดูซิว่าไข่มันจะสุกเปล่าในนี้โอเคป่ะ
เออ เออน่าลองนะน่าลอง
เออเดี๋ยวลอง โอเคเดินทางกันต่อไปหาเซเว่นข้างหน้าไป
จะจอดทำไม
ยังไงเซเว่นตังก่อนแป๊บนึง
นี่เซเว่นที่สอง
เราจะไปซื้อมาม่ารอบนี้จะใส่พวกไข่หรืออะไรพวกนี้ด้วยนะว่า มันจะสุกไหม แล้วจะกินได้หรือเปล่าดูตังก่อนโอเคตังน่าจะพอ
มาแล้วโอ้โห รอบนี้ทำไมน้องเอามาเยอะจังอ่ะ ช่วยด้วยครับ มีคนซื้อมาเป็นคอนโดเลยครับ <laughs> มาเป็นคอนโดเลยอ่ะ
สรุปแล้วในเซเว่นมียี่ห้อเดียวนะก็คือยี่ห้อนี้เลย มีอยู่ยี่ห้อเดียวทุกคน ดังนั้นวันนี้อ่ะ3เซเว่นที่ผ่านมาเราได้ทดสอบมาแล้วว่ามาม่าถ้วยร้อนมีขายอยู่ยี่ห้อเดียวในเซเว่นนั่นก็คือ Hot Cup เราจะมาลองกันทั้งหมดเลยครับที่เหลือก็จะมีที่เรายังไม่ได้ลองก็จะมีรสมาล่าแบล็กชาบูและก๋วยเตี๋ยวนะ โอเคมาและที่เราจะมาทดสอบกันดูว่าถ้วยร้อนเนี่ยมันจะทำให้ไข่สุกได้หรือเปล่าเราพยายามหาไข่ดิบแล้วมันไม่มีนะมันมีแต่ไข่ลวกมาเริ่มกันเลยมาช่วยกันทุกคน คนละหนึ่งถ้วย
เริ่มเลย
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะตามขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้
มาดู
อ่ะ
น้ำตก โบ๊ทนูเดิล
ก๋วยเตี๋ยวเรือไงใช่ไหม boat noodle ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเหมือนกันเลยข้างใน
yes yes ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม แค่ฉีกซองก็แบบว่า
ทำไม กลิ่นหอมเลยเหรอ
กลิ่นหอมมากเลยอะกลิ่นแบบ
หอมก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ
ใช่กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะ น้ำลายไหล
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะปิดฝา
ปิดฝาแล้วตั้งรอไว้ก่อน
โอเคอ่ะตั้งด้านหน้านี่ไหมอันนี้หม่าล่านะอ้อมวาง
ใส่น้ำก่อนดิ
ลืมเฮ้ยหม่าล่ามันมีอะไรให้ด้วยอ่ะ
ให้เขาดูหน่อย
เห็ดหรือเปล่า
หม่าล่ามันมีเห็ดเหมือนจะเป็นเห็ดให้ด้วยนะนี่เยอะมากเลยนะ
ไหน
หม่าล่าเราจะไม่ใส่ไข่แล้วกันเนาะ สุดท้ายชาบูน้ำดำ วางไปเลยอันนี้มีอะไรบ้าง
มีสาหร่าย
มีสาหร่ายอ๋อมันมีซอสอยู่
แม่อันนี้พิเศษอ่ะ
ซอสดำๆขออนุญาตใช้ปากนะโอ้
ก็เป็นน้ำดำ พูดมา
ซอสดูแบบว่าเจ้มจนพูดถึงถ้วยละ35 บาทมันก็ไม่ได้แพงมากเนาะก็อยู่ในระดับที่ถือว่าโอเคอะแลกกับความแบบว่า
ก็เหมือน
ไม่ต้องไปหาน้ำร้อนอะ
ซื้อข้าวถ้วยหนึ่งจานหนึ่ง
ทุกคนมันยังเดือดแบบว่าไม่หยุดเลยอ่ะลองฟังเสียง ถ้วยนี้จะเป็นถ้วยที่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราใส่ไข่ลงไปใช่ป่ะ มาลองเปิดดูกันนะว่าอาจจะเป็นยังไงพร้อมแล้วนะเอ็งคิดว่าไข่สุกปะ
สุก
เอามาสุกนะอ่ะ มาดูกัน1 2ว้าวหุยหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะหุยมันแบบว่าเหมือนที่เองบอกเลยมันเหมือนเลือดอ่ะเฮ้ยมันเลือดอยู่เด้อเฮ้ยเอ้ยไข่แบบว่าคือตอนแรกมันเป็นไข่ออนเซ็นใช่ป่ะตอนนี้มันก็เหมือนจะว่าไข่ขาวอ่ะสุกแล้ว
เริ่มจะเป็นไข่ต้มเลย
เฮ้ยถือว่าโอเคถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำกันดีกว่า สุกไหมขอชิมน้ำก่อนละกัน ตอนนี้ไอ้น้ำเต็มหน้าเลย โหดี เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอ่ะเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอ่ะที่แบบปรุงมาแล้วอ่ะแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอ่ะ
แบบว่า เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือตามร้านเลยอ่ะ
อ๋อร้อนด้วยสะใจอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติดีมาก
อืม อุ้ย
อร่อยเนาะ
อันนี้ให้เลย อันนี้ดีจริงดีจริงๆเลยอ่ะ
ถ้วยแรกเมื่อกี้แจ่วฮ้อนยัง
ยัง
เฉยๆนะ
ใช่
แต่คือก๋วยเตี๋ยวเรือคือแบบรสชาติแบบอร่อยมาก
อร่อยมากๆแต่เป็นคนที่แบบว่าไม่เราเป็นคนที่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
กินไม่หยุดเลยนะ
มันมีความเผ็ดขึ้นมานิดนึงแล้วอ่ะมัน
เผ็ด หวาน
หวานเค็มอร่อยอ่ะ
อร่อย มีความแบบก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
กลมกล่อมมาก
โอ้ยถ้วยนี้จองนะจบคลิปเดี๋ยวขอกินเองนะถ้วยนี้ถ้วยต่อไป ถ้วยนี้ปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาเก็บไว้ก่อน โอเคเอาวางไว้ก่อนนะครับต่อไปถ้วยที่สองมันยังร้อนไม่แบบไม่หยุดไม่หย่อนอุ้ย
เอา
กลัวกระจกแตกก่อนตามที่ตามว่าเมื่อกี้ ประมาณ1
สอง
2ว้า
อืม
ว
หน้าตาดูดีทุกอันเลยอ่ะ
หม่าล่าหอมมาก
ขอดูไม่ไม่
นี่อยากใส่พวกปูอัดหรืออะไรลงไปในหม่าล่าเลยอ่ะ
คือน้ำลายแล้ว <laughs> หอมมาก
หม่าล่าหอมมากหอมมากชิมได้เลยชิมได้เลยโอ้หม่าล่าหอมกลิ่นหม่าล่าแบบอบอวลมากโอเคนะครับสำหรับถ้วยร้อนในเซเว่นนะก็จะมีอยู่ยี่ห้อเดียวน่าจะเป็นยี่ห้อ
อืม
Hot Cup นี่แหละนะครับแล้วก็เขาจะมีอยู่4รสชาติด้วยกันนั่นก็คือมีนี่เลย
เออ
แจ่วฮ้อนก๋วยเตี๋ยวเรือ ชาบูน้ำดำแล้วก็หม่าล่านะถ้าให้จัดลำดับความอร่อยนะ
ชาบูน้ำดำแล้วก็หม่าล่า อืมสำหรับ
ตัวเราอันดับแรกเราชอบที่สุดเลยนั่นก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเรือมาอันดับหนึ่งเพราะว่ารสชาติมันนัวมันแบบมันอร่อยมากกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆอีกอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับหนึ่ง อืม
มันอร่อยมากนะครับแล้วก็อันดับ2ก็จะเป็นหม่าล่าครับอันดับ3ก็จะเป็น ชาบูน้ำดำและอันดับ4คือแจ่วฮ้อนแบบนี้เลยตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่
อื ม
อยากลองกินก็ตามลองไปกินกันดูกลับมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบรสชาติไหน
เออของฉันจะสลับ
เธอชอบอะไรอ่ะ
ของฉันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
ก็จะเลือกอันดับหนึ่งอ่ะ
แล้วก็มาเป็นชาบูน้ำดำอันดับสอง
อ่ะ
แล้วก็ไปเป็นหม่าล่าอันดับสาม
อ่ะ
ส่วนอันนี้อันดับสี่เหมือนกันจะสลับกันแค่อันดับสองกับอันดับสาม
อ่า ก็คล้ายๆกันขนาดเราสองคนรสชาติยังชอบไม่เหมือนกันเลย
อืม คนกินรสชาติ แบบว่าไม่เหมือนกันเลยอยู่ด้วยกันนะเออ
เออเออก็ลำดับคล้ายๆกันดังนั้น
จ้ะ
คุณผู้ชมชอบรสชาติไหนลองคอมเมนต์บอกมานะครับสำหรับคลิปนี้เราขออนุญาตไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอา
<laughs> กินมาม่า
ไปกินมาม่าถ้วยร้อนก่อน
กันก่อนแล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเฮ้ยเราไม่ได้เปิดรายการนะ
จริงเหรอ
เออตั้งแต่ต้นเลย ลืมเปิดรายการ
จะจบรายการอยู่แล้ว
อ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามช่องแม็กกับตั้มนะครับทาง
ครับ
TikTok ก็จะเป็นสดจากสวนและเพจสดจากสวนนะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนไปแล้วครับสัปดาห์หน้าเราจะมาทำคอนเทนต์อะไรอีกเดี๋ยวเราติดตามชมนะ
อืม อืม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับไปแล้วครับสวัสดีครั
สวัสดีครับอย่าลืมกด
บสวัสดีครับ
แชร์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดใช้กดใช้กดแชร์กดแชร์กดใส่
มัวไม่ไหว
<laughs>